กราบสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน นงถนอมศรีปทุมบาลนะคะ วันนี้นงอยากจะมาอัปเดตกล้วยไม้ ดู อันนี้คือกล้วยไม้หวายหวายสีชมพู หวายสีชมพู เอ๊ะโดนแมลงกินหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือหวายแคระสีชมพูนะคะ สวยมาก นี่คือ อันนี้คืออะไรอะเนี่ย สีบลู หอม หอมนะคะ เนี่ย ไม่รู้ชื่อ ตอนนี้อากาศที่บ้านที่อุบลราชธานีนะคะ อากาศเนี่ยเย็น อากาศเย็น อากาศกำลังเปลี่ยนนะคะ เข้าสู่ฤดูหนาว คิดว่า ว่าไง ว่าไงเจ้าแมวน้อย เนี่ยนงอัปเดตให้ดูว่า ที่สวนนงก็มีกล้วยไม้ กล้วยไม้ที่สร้างสีสันก็คงจะเป็นหวายเนี่ยเนาะ เพราะว่าเขามีดอกตลอดปีเนี่ย ดูต้นนี้เนี่ยเขาออกรากเยอะเลย น้องเอาปุ๋ยออสโมโคสหรือว่าเขาอ่าเขาสุขภาพดีอ่ะต้นนี้เนี่ยเขาสุขภาพดี ส่วนต้นนี้นี่คิดว่าโดนแดดเนี่ยนงเอาไปเอาไปวางไว้ในจุดที่มันมีแดด ก็เลยดูไม่ไม่ค่อยจะแข็งแรง ดูหวายตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าหวายอะไรเนี่ย หวาย หวายตระกูลซีซ่า มีกลิ่นหอมนะคะเนี่ย สวยงามมากเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็หวายบลู บลูอะไรเนี่ย บลูอะไรคะ เนี่ยสวย อันนี้เป็นเขาเขาเขาติดเมล็ดเนี่ย น้องก็เลยเอาไว้ ส่วนเจ้าตุ๊กตาเริงระบำ ตุ๊กตาเริงระบำเนี่ยออกดอกไม่เยอะ แต่ก็เป็นดอกที่เป็นช่อดอกที่เกิดที่นี่ เป็นช่อดอกที่เกิดที่นี่ ส่วนพวกนี้เป็นช่อดอกที่เกิดที่มาจาก เอ๊ะ ไหนไหนไหนมันเป็นอะไรเนี่ยไหนแม่ดูหน่อยสิ เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ดอกเขาโรย เขาส่งมาก็อาจจะมีความร้อน มันก็เลยทำให้เน่านะคะ เพราะว่าโนเอฟ เอฟมาจากร้าน ตอนนี้เนี่ยหวายเนี่ยกำลังแตกช่อดอกที่นี่ ก็ขอให้หนูแข็งแรงนะคะ เด็กดี สำหรับคนปลูกกล้วยไม้ ก็เห็นต้นไม้เราแข็งแรงเนี่ยเราก็มีความสุขละ มีช่อดอกเกิดขึ้นเนี่ย ก็มีความสุขละ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นหวายที่เขาแถมมานะ แต่หวายที่เขาแถมมานี่สวยจังเลยเนี่ย ดอกใหญ่เลย ต้นเขาโดนแมงกินเนี่ยนงก็ไม่ได้ตัดออก ส่วนต้นนี้เนี่ย เป็นหวายที่ซื้อมา ซื้อมาดอกจากที่เดิม อืม ต้นนั้นทำไมใบมันเป็นแบบเนี้ย ดูใบเป็นแบบนี้โดนแมลงกิน ตอนนี้ต้นสาระก็กำลังออกดอกนะคะ คงจะต้องสู้กันหน่อย สาระกับ เจ้าสาระกับเอ่อ หวายเนาะ นี่คือ เอื้องอะไรเนี่ย กระเป๋า เอื้อง เอื้อง เอื้องกุหลาบ เอื้องกุหลาบลอเลียเหรอ นงไม่ค่อยจะถนัดชื่อเขาเลย เอื้องกุหลาบเนี่ยนะคะ ตอนนี้อากาศเย็นๆหอม อากาศดี ลมโชยหอม มีกลิ่นของดอกกล้วยไม้หอมมากเลยนะคะ เดินมาตรงนี้เนี่ย เราก็จะได้กลิ่นกล้วยไม้ มันจะมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ สายพันธุ์หวาย หวายตัวนี้เนี่ย หวายตัวนี้เขาก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนกัน เนี่ย สีนี้สีขาวปากสีม่วงเนี่ยมีกลิ่นหอม ส่วนเจ้าสีแดงเนี่ยไม่หอม นอกนั้นเขาก็ดอกโรยแล้ว เขาก็กำลังที่จะเปลี่ยน เปลี่ยน เดี๋ยวนงต้องตัดยอดออก ตัด ตัดช่อดอกออก ส่วนเจ้า เอ่อ หวายแคระเนี่ยก็ออกดอกให้ชื่นชมมานานหลาย เป็นเดือน เป็น เป็นอาทิตย์สองสามอาทิตย์ เป็นเดือนนะนงคิดว่าเป็นเดือน เป็นเดือนแน่ๆเลยนะคะ ดู บรรยากาศ ตัวนี้ก็โอ้โห เป็นสุดยอดเลยนะเนี่ย สุดยอดของหวายเลยนะ อันนี้หวายตัวนี้เขาเรียกว่าเจ้า เอ่อ เจ้าอ้วนเหรอ หวายเจ้าอ้วนเนี่ยสวยมากเลย หวายเจ้าอ้วน ดอกเขาสวยมาก อืม เนี่ยกระถาง กระถางเขากำลังแตกช่อ ทุกคนเนี่ยแตกออกลูกนะ ทุกคนมีความสุขใช่ไหม เท่ากับว่าอากาศที่นี่ดีใช่ไหมลูก หืม มาม่า มาม่า มาม่าจะ เดี๋ยวมาม่าจะเอาปุ๋ยมาลดให้เนาะ ปุ๋ยมาลดให้นะคะ ส่วนเจ้าช้างนี่แม่ไปตัดรากหนูออกตั้งเยอะเนี่ย หนูจะรอดไหมเนี่ย เจ้าช้างแดง ปูเจียน ช้างแดงปูเจียนนะ ฟูเจียน ช้างแดงฟูเจียน โอ้ ตัวนี้ก็ ต้นไม้เล็กๆ ตรงนี้เนี่ยข้างหน้านี่เป็นกุหลาบ แต่ว่าก็ ไม่ค่อยสวยละ กุหลาบเนี่ยทยอยตายกันไปนะ แต่ว่า น้องคิดว่าที่ดินดินตรงนี้เป็นดินเหนียว พอฝนตกแล้วเนี่ย เราขุดให้มันเป็นปรุงดินหนึ่งเมตรนี่มันสวยในในหน้าแล้ง เพราะว่ามีความชุ่มชื้น แต่ว่าพอหน้าฝนเนี่ยนะคะ มันก็จะไปน้ำเนี่ยมันจะไปขังอยู่ตรงบริเวณที่เราผสมดิน เอาดินผสมกับแกลบ เนี่ยมันก็เลยทำให้น้ำเยอะ คิดว่าอย่างนั้นนะคะ น้ำเยอะ ก็เลยเป็นรากเน่าหรือเปล่า มันเป็นสีดำไปหมดเลย ถ้าจะปลูกกุหลาบคงต้องใส่กระถางละ โอ้โห ตัวนี้เนี่ย สวยงามมากเลยนะลูกนะ แข็งแรง โอ้โห แข็งแรง โอ้โห สวยสวยลูกสวย อ่า แข็งแรงนะลูกนะ อืม แข็งแรงมากเลย แข็งแรง อีกสักหน่อย ประมาณเดือนมกราอะไรพวกนี้เนี่ยจะมีต้นไม้ตระกูลช้าง ดอกของช้างเนี่ยก็จะออกให้เราได้ชื่นชมนะคะ ส่วนตัวนี้แวนด้า เขาเรียกว่าแวนด้าอะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเขากำลังออกดอก แก้วเจ้าจอมเนี่ยนงตัดให้เขา ต้นเขามันโน้มเอียงเข้ามา นงก็เลยตัดให้อยู่กับกล้วยไม้ไปซะเลย เนี่ย ดูตัวนี้ เทียนหยดนะ เทียนหยด เป็นดอกไม้ที่สวยงามแล้วก็หอมมากเลยนะคะ เทียนหยดเนี่ย สวนอังกฤษของเราก็ ต้นกุหลาบก็ทยอยตายไป มันก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ กลายเป็นสวนสบายๆเลยค่ะ เนี่ยดินนี่เวลาเดินบางที ดินที่เรา ดินที่เราปรุงไว้เนี่ยดินมันก็ยุบลง รู้เลยว่าจะมีน้ำอยู่ใต้ดิน แล้วก็เอาต้นไม้ที่เขาสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยออสโมโคสเนี่ยมาหว่านใส่แถวนี้เพื่อให้ดอกเขาสวยเลยค่ะ ดูสิคะ ต้น ต้น อ่า สร้อยไก่ เดี๋ยวน้องจะเอาปุ๋ยออสโมโคสที่พี่นพซื้อมาเนี่ยมาหว่านให้เขา เขาจะได้มีดอกที่สวย อันนี้สาวสันทราย ขอให้ทุกท่านแข็งแรงนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะเอาปุ๋ยมาหว่านให้นะคะ บ้านพี่แดงก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะได้รับการปรับปรุงแล้วก็สร้างให้เสร็จนะคะ เพราะว่าพี่แดงก็เตรียมที่จะเดินทางมาอยู่ที่บ้านเราต้องปรับปรุง เดี๋ยวจะให้เขาทำดันนทำให้ โอ้โหต้นน่ารักจังเลย เดี๋ยวแม่จะเอาปุ๋ยมาใส่ให้นะคะ